The Sixth Sense สัมผัสผ่านเรื่องเล่าและเรื่องจริง คนที่ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่น้อยคนจะได้สัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติ นี่คือบุญหรือกรรม หลังจากเหตุการณ์จมน้ำ การจมน้ำในครั้งนี้ของน้ำตาลยิ่งทำให้เธอได้พบเจอกับเรื่องแปลกๆ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลไหนมาอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เพราะลึกๆเธอกลัวว่าทุกคนจะมองว่าเธอเป็นบ้าหรือคิดไปเอง แม้แต่เรื่องที่เจอผู้หญิงคนนั้นใต้น้ำที่ดึงขาเธอเธอก็ไม่เคยปริปากพูดมันออกมา แต่ทุกคนต่างเชื่อเรื่องผีบังตาไม่ให้หาตัวของน้ำตาลเจอ ต่อมาเธอมักจะเห็น ได้ยินเสียง และสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่สามารถสัมผัสได้อย่างเช่น เห็นคนที่ตายไปนานแล้ว ทั้งในความฝันและโลกของความจริง ได้ยินเสียงคนพูดทั้งที่ฟังรู้เรื่องและไม่รู้เรื่องหลากหลายภาษา จนน้ำตาลอายุได้14 ปี และใกล้จะเข้าเรียนในระดับม.ปลาย เธอต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนประจำจังหวัด ทำให้ตอนม.3 ช่วงปิดเทอมหนึ่ง น้ำตาลต้องเข้าไปเรียนพิเศษในตัวเมือง โดยการไปครั้งนี้เธอมีเพื่อนที่ไปด้วยกัน5 คน รวมตัวของเธอด้วย เพื่อความสะดวกทางครอบครัวจึงตกลงเช่าบ้านพักที่เดิม ที่รุ่นพี่ในหมู่บ้านที่เข้าไปเรียนมหาลัยในตัวเมืองเช่าอยู่ ซึ่งในช่วงนั้นพี่ๆเขาปิดเทอมกันพอดีด้วย ค่าเช่าก็ไม่แพงมากอีกทั้งสะดวกต่อการเดินทางไปเรียน ในกลุ่มเพื่อนๆที่ไปพักด้วยกันจะมีผู้ชาย2 คนผู้หญิง3 คน รวมตัวของน้ำตาล โดยบ้านพักที่ไปเช่าอยู่จะเป็นบ้าน2 ชั้นด้านล่างจะเป็นปูน ตัวชั้น2จะเป็นไม้ตั้งแต่ตัวบันไดขึ้นไป เมื่อเดินขึ้นบันไดจะเจอกับประตูห้องที่1 ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าทุกห้อง ห้องถัดไปจะอยู่ทางขวามือซึ่งเป็นห้องตรงกลาง ห้องนี้จะเล็กที่สุด และห้องสุดท้ายจะเป็นห้องขนาดกลางอยู่ติดกับระเบียงและห้องน้ำ บ้านเช่าหลังนี้เราใช้เป็นห้องน้ำรวม และจะมีพื้นที่นั่งกินข้าวหรือทำกิจกรรมร่วมกันแค่ตรงบริเวณหน้าห้องของห้องที่1 ถึง 2 ซึ่งจริงๆก็คือทางเดินออกไปตรงประตูระเบียงกับห้องน้ำนั่นเอง ห้องนอนพักอยู่จะเป็นห้องที่1กับห้องที่3 ส่วนห้องที่2ที่เป็นห้องกลางจะมีเพื่อนของรุ่นพี่พักกันอยู่2 คน โดยพี่ผู้ชายจะเป็นนักดนตรีจะเล่นตามร้านต่างๆแทบทุกวัน ส่วนพี่ผู้หญิงที่เป็นแฟนก็จะออกไปทำงานด้วย ดังนั้นในช่วงกลางคืนจะมีแค่พวกน้ำตาลที่อยู่บ้าน วันแรกของการอยู่บ้านเช่า วันแรกที่พวกน้ำตาลเข้าไปที่บ้านพักต่าง ก็รู้สึกตื่นเต้นกันมาก มันเป็นเหมือนการได้ออกมาเปิดโลกอย่างในอย่างนั้น แต่ในวันแรกกลุ่มของพวกเรายังมากันไม่ครบเพราะเท่จะตามมาในอีก3 วัน และในตอนนั้นยังมีรุ่นพี่ที่ยังรอส่งงานอาจารย์อยู่อีกหนึ่งคนในตอนนั้นจึงแบ่งเป็นผู้หญิง3คนนอนห้องที่1ส่วนรุ่นพี่กับตังจะนอนห้องที่3วันแรกหลังจากขนของเข้าห้องเสร็จรุ่นพี่ก็พาพวกเรามาไว้ศาลข้างบ้าน เพื่อเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่ ในตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครคิดอะไรมาก เพราะก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการบอกกล่าวเวลาเราไปอยู่ที่ไหน แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่น้ำตาลเริ่มแปลกใจว่าทำไมต้องเอาทีวีไปไว้ที่ห้องที่3ซึ่งห้องมันมีขนาดเล็กกว่าห้องที่1พอไปถามรุ่นพี่แกก็บอกว่าพอดีคนที่นอนห้องหนึ่งไม่ค่อยชอบดูทีวีนะ พวกเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร ผ่านไป3วันเท่ก็มาถึงที่บ้านเช่า และทำความรู้จักกับพี่นะ แกก็พาเท่ลงมาไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เช่นกัน ในคืนนั้นพวกเรา6คนรวมพี่นะนั่งกินข้าวล้อมวงกันตรงบริเวณทางเดินหน้าห้อง และพี่นะก็ได้บอกว่าอีก2วันแกก็จะกลับบ้านแล้ว แกส่งงานอะไรเรียบร้อยแล้วพวกเราก็โอเคเพราะพอจะรู้เส้นทางไปซื้อของ ร้านข้าวร้านยาตลาดและจุดขึ้นรถไปเรียน แต่ในช่วงที่พี่นะยังไม่กลับในตอนเช้าที่เจอหน้ากันแกมักจะถามน้ำตาลเสมอว่า นอนหลับไหม เพื่อนเพื่อนโอเคกับห้องไหม จะถามแบบนี้ทุกวันซึ่งน้ำตาลก็ตอบไปตามตรงว่าก็นอนหลับปกตินะ คนอื่นก็ไม่เห็นมีใครพูดหรือบ่นอะไร พี่นะแกก็ตอบแบบยิ้มยิ้มว่างั้นก็ดีแล้ว พอถึงวันที่พี่นะจะกลับบ้านตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็น พี่นะเดินไปเคาะห้องพี่นุพี่ส้มเพื่อจะบอกลา และจะฝากดูแลพวกน้ำตาลด้วย แต่สิ่งที่แบมได้ยินที่พี่นะกับพี่นุทั้งสองคุยกันกลับทำให้เธองง เพราะพี่นุเอ่ยถามพี่นะว่า ได้บอกน้องมันไหม น้องๆมันรู้แล้วใช่ไหม พี่นะก็ตอบพี่นุไปว่าไม่ได้บอก แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะถ้าน้องมันไม่ถามก็ไม่ต้องพูดอะไรล่ะ พูดจบพี่นะกำลังจะเดินไปขึ้นรถ แต่พี่นุก็เรียกบอกพี่นะว่าอยู่อีกไม่ถึง2 อาทิตย์นะเพราะส้มใกล้จะคลอดแล้ว น่าจะอีกสักพักเลยถึงจะได้กลับมา พี่นะนิ่งไปพักหนึ่งแล้วจึงพยักหน้าเข้าใจ แล้วทั้งสองคนก็แยกย้าย พี่นะขับรถกลับบ้านแต่ก็ไม่ลืมหันกลับมาไหว้ตรงศาลอีกครั้ง ในตอนนั้นแบมเป็นคนเห็นและได้ยินทุกอย่างชัดเจน แต่แบมก็ไม่ได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผ่านไปไม่กี่วันพวกน้ำตาลก็เริ่มไปเรียนวันแรก แต่ที่มาอยู่ก่อนเพราะอยากให้คุ้นชินเส้นทาง วันนี้ทุกคนดูตื่นเต้นเตรียมตัวจะออกจากบ้านเช่า เป็นขณะเดียวกันกับที่พี่ส้มกลับมาจากซื้อข้าวพอดี พี่ส้มที่ตอนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดเธอก็ยิ้มให้แล้วแซวๆว่าอย่าขึ้นรถติดสายนัก พวกน้ำตาลจึงขำๆกันก่อนจะยกมือไหว้พี่ส้มและสารข้างบ้าน ตกดึกของการไปเรียนวันแรก พอทุกคนทำธุระส่วนตัวเสร็จได้มานั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องสามเหมือนทุกวัน ปกติเราจะเปิดไฟแค่ตรงทางเดินหน้าห้องเท่านั้น ในห้องก็จะมีแสงจากจอทีวีและข้างนอกก็มีแสงไฟค่อนข้างจะสว่าง เพราะบริเวณรอบๆจะเป็นหอพักร้านค้า พวกเรานอนดูทีวีกันอยู่ตามปกติและเปิดประตูห้องไว้ด้วย อยู่ๆตั้งจากที่นอนดูทีวีอยู่ก็มองไปนอกประตูตรงจุดบันไดทางขึ้นมาชั้นสอง มองอยู่อย่างนั้นสักพักแล้วหันไปมองตรงระเบียงข้างนอกห้อง มองสลับไปมา จังหวะที่ตังกำลังจะตะโกนร้องออกมาน้ำตาลได้เอามือปิดปากตังไว้ก่อน สักพักเงาในหน้าต่างที่ยืนอยู่ตรงระเบียงก็เดินเข้ามาในห้อง นั่นคือแบมที่ออกไปคุยโทรศัพท์ พอหันกลับไปที่ตรงบันไดกลับเห็นบริเวณหัวที่กำลังเดินลงไปชั้นหนึ่ง สายตาของน้ำตาลและตังที่มองแบมจนเธอสงสัยว่ามองอะไร น้ำตาลเลยบอกว่าไม่มีไรแล้วแบมไปไหนมาหรอ แบมเลยตอบว่าออกไปคุยกับทางบ้านที่ระเบียงมา ได้ยินแบบนั้นน้ำตาลก็นิ่งไปแต่ตังกลับตัวสั่นนอนเอาผ้าคลุมโปง สั่นชนิดที่ทำเอาเท่ที่นอนหลับอยู่ตื่น เป็นจังหวะเดียวกันกับที่จูนอาบน้ำเสร็จเดินเข้ามาในตัวบ้านและปิดประตูหลังบ้าน เห็นแบบนั้นน้ำตาลเลยตัดบทไปว่าไปแยกย้ายนอน แบมก็ยังคงทำหน้างงๆพอเข้ามาในตัวห้องจูนนั่งเป่าผมด้วยพัดลม ส่วนน้ำตาลกับแบมเตรียมตัวที่จะนอนแล้ว โดยน้ำตาลจะนอนริมสุดติดกับหน้าต่าง จูนนอนกลางแบมนอนถัดจากจูน ก่อนนอนน้ำตาลจะมีหน้าที่ปิดหน้าต่างทุกวัน และเนื่องจากประตูห้องหนึ่งมันตรงกับบันไดทางขึ้นมาชั้นสอง ฉะนั้นหากมีคนขึ้นมาชั้นสองคนในห้องหนึ่งจะรู้เพราะจะมีเงาที่มองเห็นได้ตรงช่องใต้ประตู ตกดึกในคืนนั้นน้ำตาลได้ยินเสียงแมวร้องเหมือนเสียงเด็ก แต่รู้สึกว่าเสียงมันอยู่ใกล้มากๆเลยลืมตาขึ้นเพื่อดูว่าแมวอยู่ตรงไหน แล้วน้ำตาลก็ต้องตกใจเพราะแมวมานอนอยู่ตรงหน้าต่างข้างๆเธอ โดยที่หน้าต่างเปิดออกและผ้าม่านก็ถูกม้วนขึ้นข้างบน แต่น้ำตาลจำได้ว่าเธอปิดหน้าต่างและผ้าม่านแล้ว ทำไมกลางดึกถึงเป็นแบบนี้ได้ น้ำตาลไล่แมวตัวนั้นให้ลงไปจากหน้าต่างเสียงดังจนทำให้แบมและจูนตื่น และทั้งสองก็ทั้งงงและตกใจกับภาพที่เห็นเลยรีบไปเปิดไฟห้อง แต่ก็ช่วยกันไล่แมวให้ลงจากหน้าต่างไปตามหลังคาที่มันขึ้นมา แต่ก็ไม่เป็นผลแมวแก่ตัวนั้นจ้องน้ำตาลพร้อมกับร้องขู่อย่างกับเสือ น้ำตาลเองก็โมโหจ้องแมวแก่กลับไปเช่นกัน หลังจากนั้นอยู่ๆไฟก็ตกเพียงไม่ถึง3 วินาทีไฟก็กลับมาติดปกติ พอหันไปที่หน้าต่างแมวแก่ตัวนั้นก็หายไปแล้ว แถมหน้าต่างและผ้าม่านก็ปิด ในคืนนั้นทั้งสามสาวไม่มีใครนอนหรือพูดอะไรกันเลย จนในเวลาเช้าเมื่อมาถึงที่เรียนตังเป็นคนเปิดประเด็นขึ้นมาก่อนว่า เมื่อคืนตาลเห็นใช่ไหม น้ำตาลจึงพยักหน้าเป็นคำตอบแล้วก็พูดคุยกันต่อในเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องหนึ่ง แต่จูนกับแบมไม่อยู่ในตอนนั้น เรื่องในห้องหนึ่งน้ำตาลก็เป็นคนพูดเบี่ยงประเด็น ให้จูนกับแบมเข้าใจว่าเป็นเรื่องบังเอิญด้วยความงัวเงียเพิ่งตื่น หลังจากวันนั้นน้ำตาลจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาหาทุกวัน จนมันกลายเป็นเรื่องปกติคนอื่นๆจะสัมผัสได้เป็นบางครั้ง มาในรูปแบบเงาดำเสียงร้องไห้ หรือความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในบ้านเช่าหลังนั้น เมื่อวันที่พี่นุพี่ส้มจะกลับบ้าน พี่นุมาคุยกับน้ำตาลว่าถ้ามีอะไรให้โทรหาพี่ณทันที ถ้าใครจะพาแฟนมานอนที่นี่ด้วยให้ไปนอนที่ห้องพี่นุเท่านั้น น้ำตาลก็งงๆแต่ก็พยักหน้าเข้าใจ ช่วงแรกจะเป็นน้ำตาลที่เจอเหตุการณ์แปลกๆ แต่หลังๆเพื่อนคนอื่นก็เริ่มจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเช่นกัน เธอจะเดินเข้าห้องและเดินออกจากห้องในเวลาเดิมๆแบบนั้น มีวันหนึ่งที่แบมพาแฟนมาค้างที่ห้อง คืนนั้นจึงต้องนอนเบียดกัน4 คน เวลาประมาณตี 3แฟนของแบมก็ร้องเสียงดัง พอแบมลุกไปเปิดไฟภาพที่ทั้งสามคนเห็นคือ แฟนแบมบีบคอตัวเองดิ้นไปมาตาเหลือก ทั้งสามพยายามเรียกและดึงมือเขาออกแต่ก็ไม่เป็นผล ตั้งกับเท่ที่เป็นผู้ชายแท้ๆก็สู้แรงไม่ได้ เมื่อเห็นท่าไม่ดีตาลจึงโทรไปหาพี่นุ โชคดีที่พี่แกรับสายพี่นุจึงบอกให้เข้าไปในห้องแก แล้วเอาสร้อยพระที่แขวนอยู่ตรงบนประตูมาให้แฟนแบมใส่ไว้ ได้ยินดังนั้นน้ำตาลและเท่ก็จัดการทำตามที่พี่นุบอก ทุกอย่างจึงกลับมาปกติ ส่วนตัวของแฟนแบมเล่าว่าเขาฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก ผมยาวใส่ชุดนักศึกษาเปิดประตูเข้ามาหาแล้วมาพูดคุยกับเขา แล้วในฝันเขากับผู้หญิงคนนั้นกำลังมีสัมพันธ์กัน แต่พอรู้เรื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แฟนแบมก็ถึงกับหน้าซีดและขับรถกลับในตอนนั้นเลย ส่วนเท่ก็เอาสร้อยพระของพี่นุไปไว้ที่เดิม ทุกวันหลังจากนั้นเวลาจะทำอะไรทั้ง5คนจะไม่ไปคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียว แม้แต่เวลาอาบน้ำก็ต้องมายืนรอกันที่ระเบียงหน้าประตูห้องน้ำแถมไม่ปิดประตูห้องน้ำสนิทแง้มแง้มประตูไว้ แต่น้ำตาลกับเท่ไม่ถึงขนาดนั้นเรียกว่าชินไปเลย เท่บวชเรียนมาตั้งแต่เด็กและเป็นค่อนข้างมีสติ ส่วนน้ำตาลเห็นบ่อยจนมันเคยชิน และเธอพูดไปเรื่อยเมื่อเห็นเงาเดินขึ้นมาบนชั้นสองในเวลาเดิม โดยน้ำตาลกล่าวว่าพวกเราต่างคนต่างอยู่ พวกเราแค่ต้องการที่พักระหว่างที่มาเรียน แต่ถ้าพวกเรารบกวนหรือทำอะไรให้ไม่พอใจพวกเราก็ขอโทษด้วย เท่กับน้ำตาลที่พอรู้และเข้าใจ จึงพยายามไม่พูดหรือแสดงออกอะไรที่ทำให้เพื่อนคนอื่นกลัวไปมากกว่านี้ แต่ก็ไม่วายที่จะเกิดเรื่อง เมื่ออยู่ๆจูนที่นอนกลางวันอยู่ก็กรีดลั่น ทุกคนวิ่งไปดูก็เห็นว่าจูนตัวสั่นร้องไห้บอกว่า เจอผู้หญิงสวยผมยาวใส่ชุดนักศึกษาเคาะประตูและเข้ามาในห้อง ตอนนั้นจูนบอกว่าไม่ได้ฝัน พอได้ยินเสียงเคาะประตูเธอก็ตื่นและหันไปทางประตูดูว่าใครมา แต่พอเห็นแบบนั้นจูนเลยกรีดและร้องไห้ ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะเข้ามาใกล้จูนแล้วเปลี่ยนจากใบหน้าสวยเป็นหน้าเละ ที่เต็มไปด้วยเลือดและกลิ่นเหม็นเน่า ตังทนไม่ไหวจึงถามตาลไปว่าตาลรู้อะไรใช่ไหม ตาลต้องบอกทุกคนทั้งหมดเพราะตอนนี้พวกเขาจะเป็นบ้ากันอยู่แล้ว ก่อนอื่นเท่เลยเสนอว่างั้นย้ายไปอยู่ห้อง3กันให้หมดทั้ง5คนนี่แหละ ทุกคนก็โอเคเอาตามที่เท่บอก พอทุกคนพร้อมฟังเรื่องทั้งหมดน้ำตาลจึงโทรไปหาพี่นุ ที่บ้านเช่ามีอะไรใช่ไหมคะ พี่นุเลยถามตาลเจอเขาแล้วหรอ แสดงว่าพี่นุรู้อยู่แล้วแต่ไม่บอกตั้งแต่แรกตาลก็ว่ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่มาถึง พี่เห็นว่าช่วงแรกที่พี่ยังไม่กลับตาลบอกว่าปกติดีนอนหลับเพื่อนๆก็โอเค เลยคิดว่าไม่ต้องเล่าจะดีกว่าจะได้สบายใจ น้ำตาลเลยถามต่อว่าพวกตาลต้องทำยังไงต่อแล้วพี่เล่าให้ฟังได้ไหม เรื่องทั้งหมดวันที่ตาลย้ายกลับพี่จะเล่าให้ฟังระหว่างนี้ ถ้ากลัวก็นอนรวมกันไปก่อน ไม่กี่วันก็จะกลับกันแล้ว วิญญาณผู้หญิงคนนั้นยังปรากฏตัวให้เห็นเป็นปกติ เข้าออกห้องหนึ่งในเวลาเดิมแต่เรื่องนี้จะมีแค่น้ำตาลที่เห็นการกระทำของเธอ เพื่อนคนอื่นจะแค่ได้ยินเสียงหรือรู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่าน จนมาถึงวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บ้านหลังนั้น พี่ณเป็นคนมารับพวกเรา และได้เล่าให้ฟังว่าทุกคนที่พักอยู่ที่นี่จะรู้กันดีเรื่องมีวิญญาณที่วงเวียนไม่ยอมไปไหน ยังทำเหมือนเธอตอนมีชีวิตอยู่ แต่งตัวไปเรียนและกลับห้องมาในตอนเย็นเป็นแบบนี้ทุกวัน ไม่ค่อยมีผู้ชายคนไหนนอนห้องหนึ่งได้ ถ้านอนก็จะฝันถึงเธอคนนั้น บางคนถึงขั้นฝันว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอคนนั้นเลย และพอเสร็จกิจเธอก็จะเปลี่ยนจากหน้าสวยเป็นหน้าเละและหวังจะเอาชีวิต ปกติเขาจะไม่ทำอะไรผู้หญิง พี่นั้นเลยไว้ใจที่จะให้ทุกคนอยู่ที่นี่ ส่วนพี่นุกแกเป็นคนมีของดีและมีสัมผัสที่หก แกเป็นคนที่อยู่ที่บ้านนี้ตั้งแต่แรกๆ แต่ก็หลังจากเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ โดยเริ่มเรื่องเกิดมาจากว่า เมื่อก่อนบ้านเช่านี้จะเป็นบ้านเช่าที่รับเฉพาะผู้หญิง จะมีทั้งหมด4ห้องและห้องที่4ก็อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ที่ถูกปิดตายอยู่ในตอนนี้ ส่วนผู้หญิงที่เราเจอเธอพักอยู่ที่ห้องหนึ่งกับเพื่อนอีกคน มีอยู่วันหนึ่งเธอกลับจากห้องและเผลอหลับไป แต่ก็สะดุ้งตื่นเพราะเหมือนเธอรู้สึกว่ามีอะไรเข้ามาคุกคามร่างกายเธอ และนั่นก็เป็นเรื่องจริงมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะข่มขืนเธอ เธอดิ้นรนขัดขืนแต่ก็สู้กำลังผู้ชายคนนั้นไม่ได้เธอถูกทำร้ายจนสลบไป คืนวันเดียวกันรูมเมทที่พักห้องหนึ่งกลับจากดูหนังกับแฟนหนุ่ม พอเปิดประตูห้องก็ตกใจที่ข้าวของกระจัดกระจาย เจอรองเท้าและกระเป๋าของเพื่อนแต่หาเพื่อนไม่เจอ จึงไปแจ้งตำรวจและได้ทำการค้นหา จึงมาพบว่าเธอกลายเป็นศพอยู่ที่ห้องสี่ที่อยู่ชั้นหนึ่ง ผู้ชายที่ทำร้ายเธอเป็นแฟนของเจ้าของห้องเช่าห้องนั้น เธอแอบพาแฟนมาอยู่ที่ห้องด้วย แต่ในวันที่เกิดเรื่องเธอกลับบ้านต่างอำเภอ ชายผู้ก่อเหตุหนีหายไปแต่ก็โดนจับได้ในที่สุด ห้องสี่จึงโดนปิดตายและบ้านเช่าก็ไม่มีใครมาเช่าอยู่ลดราคาจนเหลือห้องละ 1,500 บาท รวมค่าน้ำค่าไฟ และเปลี่ยนเป็นห้องเช่าสำหรับผู้ชายตั้งแต่นั้นมา ส่วนพี่นุเองพอเข้ามาอยู่ก็เจอเธอตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ และได้รับรู้เรื่องราวผ่านตัววิญญาณนักศึกษาโดยตรง ที่ห้ามผู้ชายเข้าห้องหนึ่งเพราะเธอเกลียดผู้ชาย เธอฝังใจเจ็บแค้น พี่นุอยากให้พี่ณบอกน้ำตาลตั้งแต่แรก เพราะพี่นุรู้ว่าน้ำตาลมีสัมผัสพิเศษ ไม่อยากให้มารับรู้ความเจ็บปวดของวิญญาณดวงนี้ พี่นุแกมักจะสัมผัสและรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดก่อนหมดลมหายใจของวิญญาณนักศึกษาสาว แต่ตัวน้ำตาลเองไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย อาจเป็นเพราะเธออยากให้ผู้ชายรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นที่เธอได้รับ ฟังจบทุกคนก็พอเข้าใจและเห็นใจเธอมากที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้น และได้บอกกล่าวขอโทษขอขมากับทุกๆสิ่งที่ได้ล่วงเกินทั้งทางกายวาจาและใจ น้ำตาลกลับถึงบ้านก็คิดจะไปทำบุญให้วิญญาณดวงนั้น แต่ก็เพิ่งทราบข่าวว่าพ่อใหญ่การล้มป่วยหนัก ประโยคสุดท้ายที่ลูกสาวได้ยินจากปากพ่อใหญ่การคือ เขาตามมาเอาคืนกูแล้ว